ครับก็สวัสดีนะครับ มาพบกับผม กับช่องบังอั้น Channel นะครับ พี่น้องท่านใดพอจะทราบไหมครับว่าเกิดสาเหตุ มันเกิดจากอะไรครับ นะครับ ไม่ได้กำเลี้ยวนะครับกำเลี้ยวไม่ได้กำแต่ ได้ข้างหนึ่ง เกิดจากสาเหตุใดครับ นะครับ นี่ครับ เป็นเพราะอะไรครับ มันถึงเป็นแบบนี้ นะครับ ใครรู้ช่วยบอกที ดีนะ ไม่ได้เป็นที่ถนนใหญ่ มาเป็นที่ทางมานาพอดี ถ้าเป็นที่ถนนใหญ่ผมว่าน่าจะเจ็บ นี่ก็เลยกลับไปเอารถยนต์มา เพื่อที่จะลากกลับบ้าน ดู วิธีการลากของผมนะครับผมจะมีตัวใช้ช่วยตัวช่วยนะครับ นี่ครับ สำหรับรถ เทรลเลอร์รถอีโก้งนะครับ ผมก็จะทำอย่างนี้นะครับ ผมจะทำใส่ในลักษณะนี้ แล้วคอตัวนั้นเราก็พลิกมาแล้วก็สลักใส่ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็สลักใส่นี่ไว้ อ้าวไม่ลง เป็นอะไรน้อไม่ลง อ๋อ ติด เออไม่ลงเฉยเลย อันนี้ก็คด ไม่มีอะไรพอดีเลย ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะใส่เป็นประมาณนี้ สลักอันนี้ใส่นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับแบบคอ รถอีโก้งก็พลิกอีกด้านหนึ่งก็มาใส่ตรงนี้ ปั๊บ เราจะได้ลากกลับบ้าน เอารถอีโก้ง เข็นขึ้นรถกระบะ แล้วก็จะเอากลับบ้าน ผมก็งงเหมือนกัน ขี่มาเมื่อเช้า ดีนะไม่เป็นที่ถนนใหญ่ เป็นที่ถนนใหญ่ละงานเข้าเลย เป็นโครงเอ่อ โครงตราช้าง ใส่สายพานช้าแล้วเข้าเกียร์หนึ่งแล้วก็ โหนมาอย่างนี้เลยนะครับโหน โหนให้มันวิ่งมา ให้ตรงทาง ทรมานเหมือนกันกว่าจะถึง เขาว่าถ้าก้ามปูกำเลี้ยวหัก ผมว่ามันจะกำเลี้ยวไม่ได้แต่อันนี้ มันโยกได้เลยมันล็อกได้ข้างเดียว ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นที่อะไร เพราะผมก็ไม่ได้เก่งทางด้านนี้นะครับใครรู้นะครับ ช่วยบอกหน่อยนะครับ คอมเมนต์มาเลยนะครับ คูต้าสิบเอ็ดแรง น้ำมันโคง เออมันก็ไม่มีเข็มวัดอย่าง รถยนต์เนาะ น้ำก็รั่ว รั่วออกฝาหมด ซื้อต่อเข้ามาอีกทีหนึ่ง แล้วก็กินน้ำมันเครื่องด้วยนะต้องดูบ่อยๆ แต่โดยรวมก็ดี แต่ไอสาเหตุนี้แหละผมงงไม่รู้เลย เพลาถ้าเพลาขาดมันก็น่าจะหลุดออกมาข้างนอก กำเลี้ยวมันค้างหรือเปล่า ถ้าค้างตัวนี้มันก็ต้องค้าง เดี๋ยววันนี้จะได้ลากรถคุณโก้งกลับบ้าน เดี๋ยวยกใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับพอ เกาะแล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ ตรงนี้เป็น คอเทเลอร์เก่า ตัดออกเอาแผ่นเหล็กมา เจาะ เข้าใส่แล้วก็เชื่อม ทำแบบนี้ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ กันชนท้ายนี่ผมจะแก้ใหม่ต่ำเกิน ต่ำไปจะเอาให้สูงขึ้นมาอีก ลงหลุมเล็กๆน้อยๆคอยจะถู มันจะติด ครับคลิปนี้ก็ต้องขอ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ต้องขอสวัสดีนะครับ